แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ รถยนต์กระบะชนเสาไฟฟ้าพลิกคว่ำตกข้างถนนคนขับบาดเจ็บ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยตำรวจเอกสมเกียรติกอบกำ รองสารวัตรสอบสวน ปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรสภ.สูงเม่น ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้าข้างถนน หลังรับแจ้งจึงประสานตำรวจสายตรวจตำบลเวียงทอง หน่วยกู้ภัยศิลาทอง อบต.เวียงทอง ออกตรวจสอบเหตุ ตรวจที่เกิดเหตุพบรถกระบะโตโยต้าแคปสีขาว เสียหลักชนเสาไฟข้างถนน สายผาสุกน้ำโค้ง หมู่ที่ แปด ตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่น จนเสาไฟหักขาด รถเสียหลักพลิกคว่ำตกถนน คนขับนายพิเชษฐ์อายุ ห้าสิบสี่ ปี อยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ขับมาจากบ้านผาสุกจะไปบ้านสวนที่อยู่ใกล้น้ำโค้ง ตำบลป่าแมด อำเภอเมืองแพร่ เกิดอาการวูบ รถพุ่งเข้าข้างทางจนเกิดอุบัติเหตุดังกล่าว รถได้รับความเสียหาย มีทรัพย์สินทางราชการเสียหาย คนขับได้รับบาดเจ็บ หน่วยกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลแพร่ ทางพนักงานสอบสวนได้ตรวจบันทึกที่เกิดเหตุเป็นหลักฐาน ประสานรถยกมายกรถขึ้นจากที่เกิดเหตุ สำนักทางหลวงชนบทมาตรวจสอบความเสียหายของทรัพย์สินราชการที่ได้รับความเสียหาย เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
ครับ อืม เพราะเปิ้นบูบไง
อืม
มันวูบมาแล้วก็ จิ้วเลยบ่ได้ล่ะเอ้า โมโหนี่
อ๋อเขาว่ามันเกิดจากโรคประจำตัวไหมก็
ครับสงสัยอ่ะ ผมก็จี้หู้เนาะ
เข้ากลางเลยเนาะ โดนโดนตั้งกลางเลยเนี่ย
ครับกลางเลย น้ำเหลือง
ถุงลมทำงานก็ไป
ทำงานครับทำทำ
อืม
ทำงานถุงลมทำงานหมดอ่ะ
โอ้นี่รถเขาเซฟตีจะดีเนาะถุงลมทำงานเนาะ
ครับ ทำงานหมด
ถุงลมทำงานอยู่นะครับ เป็นไทยขับมาคนเดียวเนี่ย
มาคนเดียว
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ตะกี้เปิ่นเปิ่นว่าจะได้เปิ่นหิวหิวเข้าวูบล่ะ
เจ้า
อ๋อบ้านเฮาว่าจะเป็นปีอีล่ะ
ปีนะ
เออ
ที่เป็นลมนะ
ก็จะถึงบ้านแล้วกันเนาะ
เจ้าบ้านแกอยู่นี่ ย้อยย้อยเจ้านี่
คุณมดมาให้เลยเขาย้อนข้างไฟมาว่าพูดทุกอย่าง ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว คล้ายๆบูดสูดมากับ หนีกับมันเข้ากลางลำรถถ้าเกี่ยวเนี่ยก็ปิ้งไปหลายรอบ ตามเคสลงมาครับ มันร้อยมันร้อยถ้าเคสสูงมันร้อยกระบวนต้องดูเลนไลน์กูนะ
กู กูกูซีดอันเขาเรียก เดี๋ยวแกนี่เนี่ยแกไปตัด แกใจเลือโซ่เนี่ยตัด
เกียร์ว่าง เกียร์เกียร์ว่างมันก็มันเข้าเกียร์อยู่ รถมันอยู่ได้